มีเป็นคันที่82รวมกันเป็น2,000,008พระเจ้าสังขาเตียงพงสมพิตรขอเปว่งวจายาบุญไถวป็นพระท้าบุชาทำบุชางฆบุชาแำบุาทำบุชาเต็องค์พระคัมภีตชเทหล้าเจ้าองค์ู้สมเด็จดุหนุกูบัญเดียกูบุตธีลาตลอดทางกูบาาจารย์เป็นเจ้าของวิชาจีนอร บทที่ิโอยะจงหลายคูตัวมันมุ่งมนในก้าวสู่สญญาของเจ้ามุ่งควาภาคภูมะและใจภูมิใจและกุญแจในกอติปิโอหลายหมจงบระได้เจ้าของเจ้าเป็นสมาธิคือสิ่งตัวใหญ่ต่อไปรูปทรงชุนโยยะสมันตาตะกวาเตศวัตตาขะสัรบุตรตาจัดทำงมนมุ่งสันสานชุนัตุจักขมุกขมังสักขีเสน่จุดเตจีจิตละจักเ่ เตเลี่มีนิเปละเจี๊กมตันกาตีที่หากถุมีขีเถนปมาจยันูเทวาชวาทัลวิสนียากะคันทพนาคาที่ทำใจสับเิเตอย่างมุลปเจนังจารุเมชนนตุธรรมสนาคายุยังม่ันตาธรรมะสนาายโยยงม่ันตาธรรมะสนาคายโยยงมันตาโดยสวดนามกาสิธิปิศาณมุระปะโตูรตูสะุสามุระปะโตูรตูสมะจุลสะ มนสัพพตวตุสมารลัวสัตมืชั่วสัตยกยาคาถาในที่มีเสนาอันดังิทุต้มมีสนาบุรังเอเนสัจจาวัชเชนัสสุทีหุติสัพพาทีมีเสนาอันญังิธรรมมีสนาบุรังเอเทนสัจจาวัชเชนัสสุทีหุติสัพพาที่มีเสนาบันังิสัพพมีเสนาบรังเอเทนสัจจาวัชเชนัสสุทีหุติสัพา สวมหากริ้งกนาถนาติกาคาถามหากรินาถวัายชภะเปนเปลืตวปรมีชภะปะตสสมติมุตตังเอเตนัสจวาเชนะหุตตปตะวามหากรินาถาชาไปนัปตวาปรมีปตะตสสมติมุตตังเอเตนัสจาวาเชนะหุตตปตะวามหากรินาถสุทัยยาชพะเปนปลืตวาปรามีชภะปโตสัมติมุตตัง

ᱛᱟᱠᱚ ᱟᱛᱮ ᱱᱚᱯᱟ ᱪᱟᱱᱛᱟᱢᱟ ᱡᱮᱢᱟ ᱩᱯᱟᱥᱟᱱᱛᱟ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱥᱚᱝᱜᱤᱛ ᱠᱮᱵᱚ ᱠᱮᱵᱚ อะกตาิตาเสยยทาปีนามะกะวาปุริสุชมิตังวาปหังภาษายยะภาษาที่ว่าวาปหังมิเยะเอวะเมวะสุทาวะสุทีเสุอันตรายตาพระตกตปะตระหังสุดอะไรกตามทตารตาอราทตอกามาตตออิายทาราตตงมกระดังะิมหาสมัยอยูปันวะนสมเทวกยะสักตากตมะ

Ata kuwa pala dewa ta wato zantike mawa ta wasi Ie keci pita sanang kata zi แต่ชันติพุทธานั้นอิจตัลมาว่าเยาวะวัตานชันติพุทธิตานะฮีสุจริตะฮัปปิเมห์อิจตาลาหีเยปิเตปุวีวิชันติอาณาขัตตาภานันอาลานาขัตตาเมตานันลาห์ตูสมนาชันติท้าจีชันติพุทธานี้อิตัลมาว่าเอตัปธรรมาเยาวะเชิดจัชชันติพุทธิตาวิชันติสุจริตะฮัปปิเมห์อิจตาลาหีอจีชันติเพื่อธวัคยานันนามานุจิตใจชันติพุทธ์เพื่อธวัคยานันนามานุจิตใจชันติพุทธ์ เกวกายานางามนจังสุล่าถาจักรกังมนาสิกาโลถ้าข้าจสาบีจีเปเอวันันเตือโคเิบุกโคบกตุกสุว่าอิเดธุโลจสิวิจามัิกสันนิยตถูกมาจะสุตานเจสุตานติลิตังพละมหิจตราชมหิตาอุตุสิหัสวสารีนันรูมาหังสัพสัมพุโนโอทายตัมมานาสาสุทาวิปัสสนนมาบุญรา जीरो पचास रुपये के अलावा वन एक रुपये लगा तो वे तो आम मैं तो इस छठा सावर के सोने में पे के वक्त का याद तक तातो भी सहना है कि जीरो पे के आप का काम आकर के चमता तो लग ही जाना आम मैं जा आप पे के छठा वाले के छठा सावर था सोते हैं हाथ सना

ตอนนี้เราจะหาสายยาขันน่ะนั่นตะวันตกที่นี่ตัวสุดที่มันตะวันลมันตัวสุดที่น้องโมระมานาบิข้ามโมฟินาสิบลูกน่ะอิจเตตสุดตาสายยาขันน่ะตะวันนู่อิจิมาตุคิริมาตุวานุ่งตัวสุดที่น้องโมระมานาบิข้ามโมฟินาสิบลูกนั่งวิสาหิทธาปัจจัยสายยาขันน่ะตะวันนู่อิจิมาตุคิริมาตุวานุ่งตัวสุดที่น้องโมระมานาบิข้ามโมฟินาสิบลูกน่ะปุ๊บพิรุฬสัตว์ไฟโพเวอร์พุลัก

พุทธพิจารณาพระวจนามนามาภะราที่ที่นี้จะพิจารณาตัวนามาเธอเสด็จลงมาธรรมนานพิจารณาเพียงสิบวันแต่สิ่งนั้นจะดิสายน้ำชาอยู่ปากหูภาษาตีนกลางนาทีพุทธีมาลาโศกเสด็จสูงพุทธพิจารณาพระวจนามนามาภะราอินทร์วันจะพิจารณาตัวนามาเธอเสด็จลงโมระมานานพิจารณาเพียงหนึ่งแต่ละนั้นจะดิสายน้ำชาอยู่เราต่อไปสัมตีนกลางนาทีพุทธีมาลาโศกเสด็จสูง जो जपियो साफोनो नमा महाब्राय जी जो चित मन तो बनावे तो जो पूरा मन अभी का मन से लेना पूरी में तो संजय तारा छोटे के गुरु आपको चाहिएला रूप का को पूरा उठला के संग चतरो तीन माला शरणं ता के गुरु रि सहारा मना और जो वाली के पिलौटा वे ते सामान्य गति नर सहारा आपको जाने तो तथा माया कुले तो ले ले जो जप भूत धन तन्हा नो काम से तो जो की मन धोनी में जप आना तो परवाइंडो

วินราชาารจิติพันธชาติปัุสุทธาจักูวียยศสติวันามชาปตะติตรายสุปนันยุติเตจานามาภยันตานาคารชามสุปนนโตขมมสิปุตโตชนะหาิวจันยิปะวะหิยันตานาคาสุปนันชะลมะมะกังสุปุตังชิตาวชิระหัดถินนสมุทาสีวะสตตาธาโรวะสวะเสด็มัตุเิจิโน การะัญจะมาิสมาสุลาธานเวตจะทำปิทินชุที่ปฏิิสุจ้ปหาโรมีาตวสัตวัางุทตานังสัพพเวีโจนนามกาจนยทว่าเป็นเนาัพพวีโรจนนามกาจันนยทว่าเป็นเสนาราหุปัตมาบุปผัมุขสมัยอยู่ทนปัตาีเป็นคนนางสมุีนาง อาคูเทวปฏิวะติยิงเตโชวายุจะถากมโนแล้วนาวหรือนาเทวสุโจะยะสะจาจหัดเมตากกาอยปายุกะอาูเทวยะสนถ้าเศรษฐสาธกยาสะนามิโนอิิมันตุสุติมัตวนันตุสมโนนาิกัมวิญาะูนังเวนุจะเทวสาติจาสมาจะเมาจนทัดสุปนิสัตจนทัดสุปนิสัทธิวจะถาโนรัตา Ella se fue a la cama, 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 se

ย ah, ิ German, shake, ic, ka, ่งเจริญุทธิวาสโนพละข้ามมหาพละข้ามอภูริวาสสัญญูท่าเศรษฐีท่าเศรษฐีกายจะเพลินแล้วหนุนอิจิมันตุสุจิมันตุวันมันตุสัญญลมรดมันนาวิตาโมหิยสิญญุนังศุขกัลป์ลุมมหาลุมนั้นอภูเวทนาสัสะหะโอทัดทะขายะหาตมุคาภูเทววิจขนาจามันตาสะทามัตตาหาละขชังมิเชกเจยสิญญุทัณยายาคาปชิญญุโยติสาพิสัตติท่าเศรษฐีท่าเศรษฐีกายจะเพลินแล้วหนุน

ประวุทธาชัดติมัคคีนังโูตติยามาสวังทักขิโลกตะลังนาคังจันทังวะอาสิตาสิตังสุภมัพกรณ์โตจาปุตตาอิทิมาโตสหัสนังกุมลาตุเิโสจะเจกวันชนีเมรังสหัสสุภมัลโลกานังมหาฤทธิจจติอุปปันปโนสุติมันตุพิสมากายโยเจสิโฉทศชาอิสราอากูปเจตทวัสสวัติโนเทจันจามาชตัวาคาหาริโตปจิวาริโต จะจัเปรียบกนเป็นสิ่งที่จะไจะเป้ามายิาสนาบิการมีปราษาทตนะหัสาันทีอย่งเองคันหะทะพันทะทะาลักขินพัธธามรุโจมันตาปริวาเลตมาโวมุติทากกตินังอิติตะมหาเสโนตันหะเสนาเปนจิปนญนาตาละมหเจสรังเกตวานะเพระวังเวทาบรสุโกมีโคธนะยันตัวีโกตา สกเิาวัติสสงปุถัวยองวสดันจดสะพังพิญญาะวาวกิวาุมมาตตัวมันจะมีสภาิสียมาลาเสนากันตาติวเชนะทับเสสจัตตกะมาตะลุุดวาปุญสนาวิตายพิหปกามุงในสังมปิจยสเปริสังขารยตเพื่เดชติเโมัติสาทิหิจักรัตเตนจุตบุุนละเชยยละ ปารากอนะโมมีพุทธเจ้าสาระดาตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารยะปาระเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจตุโลกานำคำพีรักกาชนุทาโพตุงคังคาจะสัพพมักชายะประสิทธิปันตุเตชายะชายะธวานิจลิอุระทิอุระชินาทินาธีชายะชายะขัคกคนาตุนันิสัยนักชายเสนะ เมนุลาชาปรณชีเยชยะคัมภีรแลสงินีนาเคณะนาคีปิสะจัุตาการีเฉยเชยะุทิมิตาลุกีเฉยเชยะจงิตุธาาทามุชาเยเชยะวานุนันมุขสัตตาเฉยเชยะจมปาทุนาคัคุละขันธะเฉยเชยะคัชนะนาตุลงสุกะและกุชองสิหาพยาคติกาเฉยเชยะวานุนามุขกายตาชิตาชิตาเตนาริปุณะสุธินารี สยร์ีสุขใจสุขใจีวิเียรรายมีตาลีเศสษาสุเชยาชียชียรทำให้มีสันติสหาเชียชียรมังกลาดงินยาพุธีเชียะชยรมาตักีชยร์ชยรนักขตสุลาภชาตชาเชยร์เชียรพนธนะธานะ ครนคณชเชยาราชธิราชชายเชื้อพระปัวิสพังเชญอะหันตปาเจกับพุทธสวังเชยยะมามหิสุโลหันโรมาหิสุโลหันโลฮาลินเทวาเชื้อพรยพมมาสุดาเกยเชื้อนาคยูุยุปโจะโาลวีอินโทจะวนะเตโยจักรววาโนติปิจะ อาคิวายุจะประชุม si, หัโกเราทัศนรัตโกอัฏฐาราสะมหาเทวาสิทธิตาปัจจมาอาเทโยอิสิณสาวก้าจัพพะจัพภะชยะรามวันตุเตชยะธรรมุจัตัาโกจัตถาศัตปะรถกัชชยะกงเอเตนะชัยะเตชินะชุตชยะชุติวันตุเตเอเตนะผูทาเตชินะหัวโกตชมังคลัง Saio pipu tas i di matong aya mal sa pa pi para sa iho ukko sa iyan puti matei pa ngurut ta sa iya tata pa makana mesenu sa iyo pipu sa si di matong aya mal sa pa pi para sa iho ukko sa puti matei pa ngurut sa iya tata sa iyo si di matong aya mal sa sa pa pi para sa sa puti matei pa ngurut sa iya tata စေယောပိပစ္စယိမတောအာယမသဘပိမတောပါစေယောဥပိုသယံပိုတိမံတေပမောဇိကသတ္ထသဗ္ဗနာခနာမိသေနေစေယောပိပုစ္ဆစီမတောအာယမသဘပိမတောပါစေသုဥပိုသယံပိုတိမံတေပမောဇိကသယတထာနအနံနံသေနေစေယောပိပုစ္ဆစီမတောအာယမသဘပိမတောပါစေယောဥပိုသယံပိုတိမံတေပမောဇိကသယတထာသဗ္ဗမခနာမိသေနေစေယံတောပတုယမုရိသကုယနာမံဒုနော เอวังตะวังจุลหงส์เจ้าสิสีมังคะเลอัปปลัะจิตาปัลังคีสิจิปะตวิปุกคะเลอภิเศกเจสาภุตานังขปตัวปมมชจิสุนักตังสุมังคะลังสุปปะตังสุรูตังสุขานุสุโมหตุจัสุวิจังหามะเจวิสุปะระกินังกายกรรมมาวจะกรรมปรากินังปะระกินังมโนกกรรมปะนิจเตปะนักินาปะระกินานิัตถะวะแล้วกพันตะเจปะระกินี เจอัตาลถาสุติดาวริพาพุทธศาสนาโลคาสุติดาโหทสหาสัพเพหิยติภิสุนันตุปนโตเยเทวะสุนันทานฐานีอธิตตาจิขคายุตกาสถานหงตุชุติดาวหงตุจัมพัทลักขณ์คัมจัมพัสัจจังลักขั์ตุชินาสัจจนังยากติปัฏฐานะเจียงสัพเพปุเรนตุมะโนระถายุตกาเลพุสังตุวสังวชสาวะรหะการูกาตุปัตทวาเตสังวาเรนตุ จัสรรพธาตกายาชุบขังที่แตสุบขังอะหันตุยาาตหันวัสธรรมานิยมัสุตังิวะเมสุตังอิคนสมังบวาสาวัตถิยังิหารติเชตวานีอนาคตปิชิกาชาอาลาเมจัตระภูพะภวิูวามันติสิิกขวติพัทันเตติพิกขุปะวัตโตปะเจเจจุว่าจัตวจะอุปาทาววปิเุสิตาคตานัง อนุปาธาวัตถากตานังทิฏาวาสาธาตุธรตมทิตตาจัมมันญาติจัตเตสังขาราตจติตังปถากตัวพิสจฉุชเหิมจะพิจมิติอภิสุบหรีตวาอภิสัมิทธิว่าจิตกติเจจติปัญญาปิติปถาพปิติวิบารณิวิภัชติอุตานิกรลิติจะเพสังขาราติจติอุปาธาวะพิบุริตถากตานัง อนุปัฏฐานปัฏฐานกตานั้นทีตาวาสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขลักทุกติตังตาถาคตัววิสัมพุชติอภิชมิติอภิสสัมพุชหิตวาวิชมิตาวาจิพัติเจติปัญจาพติปัตถะปัติวิบัติวิทัชิติอุตานิโกลติสัพเพสังขลักทุกติอุปัฏฐานวิภูเฑตถาคตานังอนุปัฏฐานวิฏฐาคตานั้นที่ตาวาสาธาตุธรรมทิจตาธรรมนิยามตาสัพเพธังขลัตติ ตังแตถาคตววภิสชฌพุชเตียพิชฌมิติภิชมพุชหิตววภิสัมเนตวติปัตติเจติปัญญาปุติปัฏฐานปิติวิวรติภะชะติอุตานิปรมติัพพีธรรมานัตติอิทะมวุจะภะคะวาอัตตะมะนาเตภิกขุบรโตภาสิตังอภิญันตุโมสรพัตเจกาตคาถาอติตังนานะวาคะมเ ในยานาปฏิกังเถือนาคตังถูกคนไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงวงเสด็ที่ยังมาไม่ถึงยา,าน,นาติจานปัะยินนตังปฏิกัรจะนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตไปแล้วสิ่งที่เป็นนาคคก็ยังไม่มาปัจจุบันนาจะโยธรรมามตๆๆๆๆๆๆตาตัทํานตัทาตวิปัสสติอาังทีนางอาศังกุปตังตังวิธานอนาาุหะเยผู้ได้เห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นยังเขี่ยมแจ้ง,งไม่งงงงงคนแขงขอบคุณพ่อปูนาการเช่นนั้นไว้ อาเชวากิจจามาตัป์ปโกชันญามาสุเวความเพียนเปลงที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ในฮิโนโสังคาราเต้นะมาจินะนามาจุนาพบกันผักเพล็ต่อมาจุราชินีแสงอามกย่ยมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิอาโหนักตามันทีตั้งตางวิปไทยกัลลัตโต,ออตทีสันตัวจิกาเตมุนีโมนิผู้สงบย่ากาว้่อมมีความเป็นอยู่เช่นไนไม่เกิดขนันเงวนันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ในลาตีเดียวก็นน่าชม ทสดธรรมสังเวคปัจเจเวคณะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์เพ่ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัววัาตัวของเราอาทุวางชีวิตตางชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวางมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัส <ionen 65> <undoubtedly olar> ั่งมายามริตพังอันเราจะึงตายเป็นแพ้มรณะปาริโยสารนังมีชีวิตตงชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่งมีอนิยตัางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะมีอนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาคนที่จะสังเวช อาย,ายังกโยอาจีลังร่างกายนีีร่างตัอ้งอยู่นานอาเปตวิญญานโนก็จะจปสักวิญญาณจุโทอันขาพิเศษแล้วอาทิเชสติจักนอนทับปทัทวินซึ่งแผ่นดินตะลิงขนานังอีวาประดุกหังท่อนไม้ท่อนปืนีนและทางหาประโยชน์ได้อนิจจาวัะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทาวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความส่วนไปเป็นธรรมดาอุป,ปาช อุปชิตาวานนรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสโม,มสุขโขวางเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นจุดหนึ่งวิ่งสเปสปตามาัตติจะทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสุจามาุิเชเลมีที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายตัดเทวหังมาริสานิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาที่มีเอตตะจารชายโยความสงสาในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย เราช่วยเมตตายัณกิจิญาณกิจิกุสะลังกรรมมังสะพิญิพัตติหิตกตังกุญญาณวันมูทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวชมินทานีอาทิคย์ตาธิกายุกากสตาหอนตุสุปตาหอนตุทุกขาปมุมจันตุมาตาปิตตาสุปตาหอนตุทุกขาปมุมจันตุสัพียะติกาสุปตาหอนตุทุกขาปมุมจันตุสัพียะติกาสุปตาหอนตุทุกขาปมุมจันตุสัพเพปิสาสัพเีละขาสัพีเปตารสุปตาหอนตุ ทุกข้าโมทันตุสัพยาจัลยุะชายาสุจิตาหงุทุกขปาโมทันตุสัพเพัตตาจุติตาหงุทุกข้าระมทตนุสัพเพเทวาจุตตาหงุทุกข่ารโมทุทุสัพเพสมาตินางสมิชนตัวพรวดพุชาหลวงพ่ทวดนโมโพธิสัตว์ตัวกันติม่ยนอิจิภควานโมโพธิสัตว์ตัวกันติม่ยนงอิติภควานโมโพธิสัตว์ตัวกันติม่ยอิจิภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารละิณีทุกเปตเลโพธิเตลีเตหิเปหินตาธรรมทานีนะวันตุปุจิตาสุทินะโลนตีธาวิหารมัมณะเลเถราจะมัชานาวก็จะพิกโกสลานิปการธนาปฏิวุปัชกากามาจะเทสนิกามาตะสลาสัปปานะพุตาสุติตาวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันถะสมภูวะสังเสตชาตตอัฐะวุปภปตา การทวลังปฏิจจเตสะเปปีผุกรารโลตัสัตวังุกีรังสัตธ์ทำโมทำมัดทาระจะปุกลาสังโโหตัสมักโควัตถายะจิตายะจะอัมเหรกขับตุสัตว์ทโมะเปปีธรรมจันนุพุธินจฉปุเนยามามิอันยปวิเตปันาโหตุวจะเปปโนพุทธศาสนีธรรมาท่าลปวิชนโตกาลิธิวพาวะสันตุพุทธิ ภาวะยะต,ะต,ะตะาตานัชชะวิธังเนตุมีทะนิงมาตาปิตาจะอัตราชังจังลักขันติอุตตะกังอีวังธรรมมีนาราโชปะชังลักขันตุสพัพพทาเวสวดถวิจาิโยชนะคาถา ทุกขปตตานิท <t> ุกขารยัตจิธาสุขปัตาสกขหตุสัเพันโนเอตาวัตาอามิสัมทปุสัมทสจัเทวานุโมทันตุสัะเวจิติยาทานันตุสัทายสีเขันตุสพทาภาวนาิต้าโนตุขจันตุเทวดาขตาสมงคากถาโหตุจัปังสคัลขนตุจัปปะเทวาสัพพะพุทธานุภาเวนสติหนตุนิยตระัง โมตุสัพพังสุมังคลังและพันตุจัพพะเทโยตาสัพพะธรรมานุภาพวินาศติโหงตุลิขิตตังโมตุสัพพังสุมังคลังและพันตุจัพพะเทโยตาสัพพะจังคานุภาวินาศติโหงตุลิขิตตังสัตเตวุตตาปะระปตตาปะจิกขันติยังเะลังอะระหันตานันเจติเชนาลักขังปะริมิชัปโส สัพพุตาบลัตตาปจิกนังจยังบังอาหันตานังจตุเชนารักมันีิสัพปโชสัพพุตตาบลรุัตตาปจิกนังจยังบรังอรหันตานังจตุเชนารัมันมิชัพปโสสัพพุตาบลัตตาปจิกนังจยังบุังอรหันตานังจตุเชนารักมันมิชัพปโสสัพพุตตาบลรัตตาปจิกนังจยังบรังอาหันตานังจตุเชนารักมัิัพปโสสัพพุตตาบอรหันตตาปจ สับป an, ta like, ีบุตรอาบุญปัตตาปุตริกันจยงพากรนหันตานังจาตเจชนลัมภันสโสสัพุตาบุญปัตาปติกันจียงพลังรงานหันตานังจัตเจชนนลคัมภันสัโสสัพุตาบุญปัตาปุติกนนาจยงพลังงานหันตานังจัตเจนนลคัมภันสัะโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ับเจ้าทสใจพัะทุกมันี้ข้าพเจ้าขอนมเก้าดีถวายเป็นราชกุศลแด่ง จงเด็ดพนัเจ,กจกากสิ่ิทีตั้งลมมาสิ่งหน้าตั้งลมเชื่อในเป็นปีหลวงผู้เชี่ยวชาญารไกความ,มาน,นึกสง่าให้บมุกติจนี้จงเป็นภาพทีุ่ตรมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็วค่าปลอดภัยจากทุโกโศกโรคภยัตยตรลางปวงให้มีแหล่งรายได้อันจุจริตมั่นคงเป็นสมัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ขา้าพเจ้าขอขา้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่หรงรู้สัมมาสัมมาสตเจ้าจะมั่งอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งของเทพเทวัางหลายผู้ได้นมโมทนาราชรปการในกันในบุคคลนี้ควรประชิดประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลเป็นส่ววัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวควรหุงวัตถุมงคลทั้งหลายท,ที่สัง่งถึงในเวษและจัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเรือนุภาพพุทธานุภาพอนักดิท์อำนวยผลให้เป็นิีิมงคลแก่ทูกปาครอรงและผู้าทุปการเทอ